สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะจ้าวันนี้พาอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอหนองสองห้องจ้าจังหวัดเอขอนแก่น จะพาทุกคนมาเดินดูเอ ตลาดสินค้าเอของเอทีมงานไอบาฉลองชัยกับเสียมืดมิวสิกจ้า วันนี้คนเยอะมาก มันนี้สาวสอนพาพี่น้องรออยู่ตลาดนาเซาอำเภอหนองสองห้องจ้า ร้านนี้ <laughs> ร้านนี้เห็นแล้วสาวสอนมาถ่ายย่ำดีสมแขวย่ำนั่นจ้าพี่น้องแล้วสิขายผลไม้ หมักม่วงบักท่านหมักขามป้อม แบบแช่อิ่มบ่แช่อิ่มแบบสดก็มีจ้าแล้วสิขายถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นจ้า แนวกินบักสมเนาะเห็นย่ำใดละเสียวแขว เครื่องน้ำลายแตกกระพอง
ตอนนี้สี่สิบหกได้ไหม
หมักม่วง
โลสามขีด
แถมแก้วให้พร้อมจ้ายี่สิบบาทแต่ว่าแถมแก้วให้พร้อมบ่ว่าสิเป็นไอ้ อ๋อ <laughs> อันนี้กุ้ง กุ้งทอดกล่องละห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ากุ้งทอด กล่องละห้าสิบบาท มื้อนี้อากาศก็ดีคนก็หลายจ้าพี่น้อง ดีจนว่า <laughs> แดด แก้วมังกร แก้วมังกรยังเหลือยังมีอยู่จ้า ข้าวโพด ถั่ว ถั่วดินถั่วลิสงเฮานะจ้ากระยาศาสตร์ก็ยังยังคือเก่าอยู่กระยาศาสตร์ เอา แผงนี่คือเกลี้ยงแล้วบัดนี้ <laughs> เหมือนละติแม่
จ้า
ป้าดขายดีค่ะตอนนี้เป็นเวลาหัวใจประมาณสี่โมงจ้าพี่น้องแม่แล้วเหมือนก้อนหมูแล้วแล้วสิขายผลไม้สดจ้าบ่ว่าสิเป็นหมากละมุนหมากสีดาจ้าแต่ว่ามื้อนี้เหมือนแล้วมื้อนี้มาจากโลแม่
มาแปดร้อยโล
โอ้ยแปดร้อยโลจ้าพี่น้องขายบ่ทันได้พอหมดเวลาของตลาดนัดอยู่จ้าแล้วหมดก้อนหมูแล้วมื้อนี้เอามาแปดร้อยโลบ่พอขายแม่นบ่แม่
จ้า
น่าเสียดายเนาะบ่มาหลายๆเนาะแม่เนาะ <laughs> คนหลายแห้งจ้าพี่น้องขายดีค่ะแม่เราเอาเอาละมุดมาขายจ้าเรามาแปดร้อยโลแตะว่าหมดแล้ว
แม่ของ
ขายดีจนบ่พอขายจ้าผลไม้
ไปเดาตรงไหนนี่ไม่ใช่อะไร เอานี่ห้าสิบเนี่ย เอานี่ละมันเป็นสด
ผักหวานเห็ดขอนขาวบานี่
บาทเดี๋ยวแถมนะแม่เนี่ย
ร้านนี้ก็เป็นเบอร์หนึ่งคือกันจ้าพี่น้องขายผลไม้เจ้านี่
ร้านนี้ล่ะขายดีกว่าหมู่น่ะ เอามาตันหา
<laughs> แม่ละว่าร้านนี้ขายดีก็มูจ้าขายดีๆแม่เด้อแม่เด้อมื้อนี้ขายดีอีหลีพุ่นน่ะเบิ่งคนหุ่มเต็มร้านแล้วอยู่มื้อนี้เราได้หมักล่องกองมาหมักงอมาจ้าพี่น้องหรือว่าผักหวานก็มีเห็ดขอนขาวก็มีคือกันจ้าแต่ว่าลูกค้าบ่พลาดดอกเจ้านี้แล้วเราขายดี
เออเอาเด้อแม่อย่าลืม
มื้อนี้เอามาจากโลเอื้อยมื้อนี้ผลไม้เฮา
เดียวมาตันนึงค่ะ ตันกว่าตันกว่า
<laughs> มื้อนี้เอามาตันหนึ่งจ้าพี่น้องใกล้หมดแล้ว
จะโลได้ยังไงเฮ็ดก็ร้อยโล เฮ็ดกับผักหวานร้อยโล
อู้ จะอ่อนเขาเจ้าได้เงินจ้าพี่น้องขายดีคัก อันนี้ร้านนี้แล้วอายแล้วขายมีด มีดบ่ว่าสิเป็นมีดทำครัวมีดทำอยากทำกินมีดบอกมีดบางมีหมดจ้าพี่น้อง ตลาดนัดอำเภอหนองสองห้องเฮานี่สิมีหลายซอยเลยจ้าพี่น้องสิเป็นซอยแยกเด้อบ่ว่าสิเป็นโซนกับข้าวหรือว่าเสื้อผ้าเขาเจ้าสิแยกออกจากกันจ้าให้อยู่เป็นโซนเป็นโซนอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย
อันนี้พี่ว่าเป็นตัวอะไร
ขายดีจ้าพี่น้อง อุ้ยมื้อนี้ก็ห่มเย็นสวยๆอยู่มื้อนี้สาวสอนอยู่ใต้ห่มกกคูนจ้าพี่น้องเย็นสวยๆอยู่ เก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดเช้าอำเภอหนองสองห้องมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่านั่นล่ะจ้า คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในคลิปหน้าสิได้มีไปคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้ของช่องสาวสอนพาเลาะจ้า เพื่อเป็นกำลังใจสิเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ คนก็ย่างขึ้นย่างลงสิจ้าพี่น้องด้านบนนั่นก็มีเด้ด้านบนเขาเจ้าสิขายหมากไม้ที่สาวสอนพาเลาะพาพี่น้องเลาะลงมาบางหันจ้า เขาเจ้าสิขายผลไม้ ขายดีตะนายจ้าพี่น้อง ขายดีคัก คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าคลิปหน้าพ้อกันเด้อจ้าเด้อคลิปนี้สาวสอนพาเลาะขอตัวก่อน